มาเน่กินเยอะๆนะ น้องจะได้โตเร็วๆ ตกลงไหม นี่อาหารมื้อไหนอะเนี่ย อร่อยไหม อร่อย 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 อร่อยครับ มะเขือเทศสีแดง ลูกนี้ โอ้กินไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ชอบไหม เบื่อยัง นี่มะเขือเทศราชินีด้วยนะนี่ คงจะเบื่อละ อิ่มละ ไปละ ไม่สนละ จะไปที่ไหน แล้วเขาก็จะไปที่ก้อนหินก้อนนั้น นั่นแหละ นั่นแหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะ ผงกหัว แป๊ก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  และนี่คือที่ประจำของน้อง หลังจากที่กินอาหารเสร็จเรียบร้อยละ น้องก็จะมาที่ตรงนี้ แล้วก็จะมานั่ง อ๋อ จะบอกว่านั่งได้ไหมเนี่ย นอนผ่อนคลาย มาเน่ มาเน่ มาเน่อิ่มแล้วใช่ไหมลูก มาเน่อิ่มแล้วใช่ไหม ไม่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 